สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะนะครับ กับวันหยุดนะครับ ก็จะพามาดูข้าวครับวันนี้ นี่ครับเป็นนาของผมเองครับอันนี้เป็นนาอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็จะพามาดูข้าว เป็นข้าวกขสิบห้าครับ ก็สองบิ้งนี้ก็นี่ครับบิ้งนี้กับบิ้งนี้เป็นข้าวตัดนะครับ ตัดไปเพราะมันสูงเกินครับ เพราะตอนนี้ขนาดตัดไปแล้วเราลงไปหว่านปุ๋ยนะครับ ข้าวก็อยู่ประมาณประมาณคอเลยครับ ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเซนนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบ่อ บ่อเพิ่งขุด นี่ครับเพิ่งขุดไปปีนี้นะครับ นี่ครับ ข้าว บิ้งนี้ก็ อายุ ถ้านับจริงๆก็นับตั้งแต่วันที่หว่านเมล็ดเลยนะครับ ก็อยู่ร้อยยี่สิบวันพอดี เพราะว่าผมหว่านวันที่ สี่พฤษภานี่ครับ บิ้งนั้นหว่านห้าพฤษภาอันนั้นก็หว่านห้าพฤษภานะครับ บิ้งนั้นไม่ได้ ไม่ได้ตัดนะครับ บิ้งล่างเนี่ยครับ ก็นับดูก็ เดือนนี้ก็เดือน เป็นวันที่หนึ่งกันยานะครับ ข้าวก็กำลังเริ่มตั้งท้องนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนี่ครับใส่ไปได้สี่วันห้าวันแต่ข้างล่างข้างล่างโน้นนะครับ จนถึงตรงที่ควันนะครับ เกือบถึงตรงที่ควันนะครับ ตรงนั้นก็หว่านได้ประมาณสัปดาห์หนึ่ง นี่ครับส่วนตรงนั้นเป็นของลูกพี่ลูกน้องกัน ก็นั้นเป็นข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้าหนึ่งศูนย์ห้านะครับแต่ของผมนี่เป็นข้าวกขสิบห้านี่ครับ ถ้านับก็สี่พฤษภาก็นับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานี่ครับก็สี่เดือน สี่เดือนก็ ร้อยยี่สิบวัน ก็มีเดือนที่สามมีเดือนสามสิบเอ็ดวันอยู่ สามเดือน ก็ เป็นร้อยยี่สิบสามวันแล้วก็ลบออกสี่ก็คือวันที่สี่พฤษภาที่ผมหว่านนะครับก็วันนี้ก็ครบร้อยยี่สิบวันพอดี ครับ อันนี้ก็เป็นร้อยยี่สิบวันพอดีส่วนบิ้งล่างก็ ร้อยสิบเก้าวันอันนี้ก็ร้อยสิบเก้าวันเนี่ยครับ นี่ครับน้ำไม่เต็มบ่อสักทีครับเพราะว่าสูบใส่ ข้าวบ่อย ช่วงนี้ก็ฝนชุกครับฝนตกแทบทุกวันแต่ก็ตกไม่แรงเท่าไหร่ เนี่ยครับ ฝนก็ตกไม่แรงเท่าไหร่แต่กลัวอย่างเดียวแดดไม่ออกกลัวมันเป็น กลัวมันเป็นเชื้อราครับนี่ครับตอนนี้ก็ทำกำลังทำน้ำ ไอ น้ำขี้เถ้าว่าจะเอามาฉีดตรงที่มันเป็นร่มไม้นะครับตรงนี้ก็เป็นป่า นี่ครับป่าของหมู่บ้าน นี่ครับเป็นป่าของหมู่บ้าน นี่ครับเห็ดออกบ่อยครับนี่ครับคนมาหาเห็ด ป่านี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ครับวันนี้หยุดครับผมไปฉีดวัคซีนมาก็เริ่มเริ่มเริ่มจะมีอาการแสบหน้าเริ่มตัวร้อนแล้วครับ นี่ครับวันนี้ไปฉีดวัคซีนแอตตามาเข็มแรก เนี่ยครับ อันนี้ก็ตัดแล้วนะครับผมก็กะว่า อันนี้ว่าจะเอาไว้เป็นพันธุ์ข้าวนะครับไว้เป็นข้าวปลูก เนี่ยครับบิ้งนี้ ส่วนอันล่างก็น่าจะขายหมดเลย เนี่ยครับ เอาไว้ลองรถเกี่ยวข้าวตัวเองนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็เพิ่งซื้อรถเกี่ยวข้าวมา คันหนึ่ง เนี่ยครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมอยู่นะครับ นะครับ ปีที่แล้วก็ อันนี้ก็ได้ หนึ่งเกวียนพอดีเนี่ยครับได้ตันหนึ่งพอดี อันล่างก็อันนี้จะตอนนี้เหลืออยู่ไร่หนึ่ง เนี่ยครับไร่หนึ่งพอดีไม่เต็มไร่ ก็มองมองข้าวแล้วน่าจะได้อยู่น่าจะได้เกวียนอยู่น่าจะถ้าขาดก็ไม่น่าจะเยอะ เนี่ยครับข้าวก็เริ่มตั้งท้องแล้วครับ เนี่ยครับเริ่มท้องป่องแล้วนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูมันมันมีบางต้นที่มันเริ่มเริ่มท้องป่องแล้วนะครับ อายุร้อย ยี่สิบวันเนี่ยครับเริ่มจะท้องป่องแล้วตรงร่มเนี่ยครับอย่างนี้ เนี่ยครับ เริ่มเริ่มเริ่มจะท้องแล้วนะครับเริ่มจะตั้งท้องแล้ว ตามร่มไม้ส่วนมากตามร่มไม้เนี่ยครับนี่อย่างนี้ มันจะเริ่มท้องก่อนเขา นะครับก็เพิ่งใส่รับรวงไปนะครับ เนี่ยครับ ปีนี้ผมก็กะว่าจะเกี่ยวสัก ก็ปีที่แล้วผมเกี่ยวอยู่วันที่ ยี่สิบสามตุลา ปีนี้ผมกะว่าจะเกี่ยวสักวันที่ยี่สิบตุลาก็น่าจะประมาณ ก็ตอนนี้ก็ร้อยยี่สิบวัน ก็นับไปอีก ร้อยยี่สิบวันก็นับไปอีก ปีที่แล้วก็เกี่ยววันที่ยี่สิบตุลาก็ปีนี้กะว่าเอ้ยวันที่ยี่สิบสามตุลาปีนี้ผมกะว่าผมจะเกี่ยวสักวันที่ ยี่สิบ วันที่ยี่สิบตุลาพอดีก็นับไปก็ตอนนี้ร้อยยี่สิบวันก็นับไปอีก อีกประมาณ เดือนหนึ่งกับอีกยี่สิบวันอีกห้าสิบวันก็ จะประมาณร้อยเจ็ดสิบวันครับที่จะได้เกี่ยวอันนี้ผมนับอายุนี่นับ นับวันเพาะปลูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นนาหวาน นับวันที่หว่านเมล็ด ข้าวลงพื้นนะครับวันที่ไถกบ ผมจะหว่านไม่เท่ากันแล้วครับแต่ละบิ้งเพราะว่าผมผมทำเองว่าช่วงโควิดช่วงโควิดก็ ว่างครับว่างว่าง ตลาดก็ไม่เปิดอันนี้ครับลูกน้องก็ไม่มี ก็หยุดครับ ก็ไถอันนี้ก็รถไถเล็กเลยครับรถไถเดินตามเนี่ยครับไถหว่านเองเลยนะครับไถคาดนี่ครับก็คาดจนหญ้ามันหมด ข้าวแปลงนี้ ก็ตัดไปแล้วสองรอบครับเนี่ยตัดไปแล้วสองรอบ เนี่ยครับ แต่ก็ขึ้นเพราะว่าให้เขามาตัดเอาข้าวไปให้วัว ตอนแรกจะให้เขาตัดเอาแค่ใบ นี่ครับ แต่เขาเล่นตัดซะต่ำเลย นี่ครับผมก็กลัวมันจะไม่ขึ้นแต่พอใส่รับรวงแล้วก็ขึ้นให้อยู่ครับแต่มันจะห่างกว่าเดิม อันนี้เป็นข้อเสียนะครับไม่ควรทำเนี่ยผมพลาดเองปีนี้ผมก็คิดว่าเขาตัดจะตัดเอาแค่ใบมันแต่เขาดันตัดไปทั้งต้นเลย เนี่ยครับทำให้ข้าวจะได้เกี่ยวช้าไปอีกนะครับเนี่ยปีนี้ เนี่ยครับแล้วเป็นทางลงด้วยเพราะว่าอันนี้ผมว่าจะเกี่ยวขายหมดเลยว่าจะขายสัก ห้าตันนะครับเพราะว่านา แปลงนี้ก็ทั้งหมดก็สิบสี่ไร่หักบ่อแล้วก็เหลือสิบสามไร่นะครับ วันนี้ก็หยุด หนึ่งวันนะครับไม่ได้ทำงาน งานที่ร้านก็ มีนิดหน่อยครับ งานค้างอยู่ก็ยังไม่ทำเพราะว่าไปฉีดวัคซีนมา เขาบอกว่ามันจะออกอาการประมาณห้าทุ่มสี่ห้าทุ่มนะครับแต่ตอนนี้ผมผมเริ่มแสบหน้าแล้ว เนี่ยครับ พาพี่น้องมาชมครับ นี่ครับอันนี้ร้อยสิบเก้าวัน เนี่ยครับ อันนี้กับอันนั้นร้อยสิบเก้าวันนะครับอันนั้นสองไร่บิ้งนั้นสองไร่บิ้งนี้ไร่ไร่ครึ่งปีที่แล้วบิ้งนี้ก็ได้ตันหนึ่งเหมือนกัน ไม่ถึงไร่ละเกวียนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ บิ้งนี้ก็อยู่ร้อยสิบแปด นี่ครับสองบิ้งนี้กับบิ้งใหญ่นี่ตรงนี้สามไร่ก็อยู่ประมาณร้อยสิบแปดวัน นี่ครับเรามองบางทีเรามองบน บิ้งนี้ก็ตัดนะครับ แต่ตัดเป็นรอบหนึ่งผมตัดเองอันเนี้ยไม่ต่ำมาก เรามองเนี้ยเหมือนข้าวมันต่ำแต่พอเราลงไปข้างล่างครับไปใส่ปุ๋ยอ่ะโอ้โหสูงถึงคอเลย ก็กลัวมันล้มครับ อ่านี่ครับอันนี้ไม่ได้ตัดอ่าบิ้งนี้ บิ้งนี้สองไร่ไม่ได้ตัดครับ ไม่ได้ตัดลงไปในสูงถึงคอเลยเรามองอย่างนี้เหมือนเหมือนไม่มีอะไร เหมือนข้าวไม่ขึ้น เนี่ยครับแต่พอลงไปแล้วโอ้โห สูงเลยครับนี่ครับ ข้าวมันไม่ค่อยเสมอกันครับปีนี้ นะครับ ก็ถามคนที่เขาเคยตัดเขาก็บอกว่าบางคนเขาบอกว่ามันก็จะเกี่ยวช้า เกี่ยวช้าไปประมาณสองสามวันนะครับข้าวที่ตัด เนี่ยครับ อันนี้เป็น ข้าวอีกเจ้าหนึ่งอันนี้โหยังไม่ขึ้นเลยครับนี่นี่นี่ ฝนมันมาช้าครับปีนี้แต่ของผมมันมีน้ำเพราะว่าผมสูบบ่อยโหลงทุนเยอะครับปีนี้ หมดสามสี่พันเลยค่าน้ำมันสูบน้ำมาตั้งแต่โน่นครับท้ายหมู่บ้านเนี่ยสูบสูบมาไกลเลย ก็มาลงบ่อมาลงบ่อนี้ มาลงบ่อนี้แล้วค่อยสูบจากบ่อนี้ลงนาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้น้ำก็กำลังล้นครับเมื่อเช้าก็มาปล่อยน้ำออกท่อให้ให้เขาเนี่ยครับเพราะว่า เจ้าข้างล่างเนี่ยเขาไม่มีน้ำก็เลยมาปล่อยให้เขา นี่ครับตอนนี้อยู่ประมาณร้อยสิบหกวัน เนี่ยครับ เพราะว่ามันจะไล่เลี่ยกัน ห่างกันประมาณวันหนึ่งครับ เนี่ยสองอันเนี้ยร้อยสิบหกวันประมาณนี้ นี่ครับสองอันนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวที่ไม่ได้ตัดนะครับ มันก็จะสูงกว่า ต้นก็จะสูงกว่าข้าวที่ตัดข้างบนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ข้าวไม่ได้ตัดเหมือนกัน เนี่ยครับพอดีน้ำข้างล่างมันจะล้นนะครับผมก็เลยมาปล่อย เนี่ยครับ ปล่อยน้ำลงท่อเลยครับปล่อยให้เขานะครับ เพราะว่าเจ้านี้ไม่มีน้ำเลยมีแต่หญ้าเลยก็ปล่อยน้ำให้เขา นี่ครับแต่ข้างล่างน้ำเยอะนะครับแต่เขาไม่ยอมปล่อยเขากลัวถนนขาดเหมือนกัน นี่ครับ ไม่รู้เขาจะออกมา เขาจะออกมาปิดน้ำไว้ไหมเนี่ยครับเพราะว่าผมปล่อยน้ำให้ เพราะว่าเจ้าตัวเขาไม่ได้อยู่นี่ครับเจ้าตัวเขาอยู่ที่อำเภอคูเมืองนะครับเพราะว่าเขาเป็นครูเกษียณนะครับ แต่เขามีนาอยู่นี่เพราะว่าเขาเป็นคนเกิดที่นี่นะครับเขาไปได้แต่เขาไปรับราชการอยู่ที่นั่น เนี่ยครับบิ้งนี้ก็ไม่ได้ตัดนะครับเนี่ยผมก็หวังกับบิ้งนี้นะครับไร่ละเกวียนเนี่ย เนี่ยครับ อย่างไม่ได้ก็สักไร่ละ หกสิบเจ็ดสิบถังก็พอใจครับ เนี่ยครับ เมื่อเช้าที่ที่ปล่อยท่อตรงนั้น ก็เพราะตรงนี้มันจะล้นครับเนี่ยตรงนี้มันเป็นท่อผมก็ปิดไว้ตอนนี้ผมก็ปิดท่อไว้นะครับตรงตรงนี้มันจะล้น เนี่ยครับมันท่วมมันท่วมสะดือข้าวเลยครับท่วมคอข้าวเลย ข้าวนี้เรายืนมองอย่างนี้เหมือนต่ำนะครับ แต่พอลงไปแล้วไม่ต่ำนะครับ สูงประมาณคางเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบเซนนะครับเนี่ย เนี่ยครับนี่เรามองดูสิครับ นี่นี่ครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ผมก็กะจะเกี่ยวข้างบน ก็กะจะเกี่ยวสักวันที่ยี่สิบ ตุลากะว่าเกี่ยวสักร้อยเจ็ดสิบวันแล้วก็จะทิ้งไว้สักห่างกันประมาณสามวันก็มาเกี่ยวข้างล่างก็เกี่ยวหมดเลยทีนี้ นี่ครับอันนี้ก็จะเกี่ยวสักประมาณร้อยเจ็ดสิบสามวันนะครับ อายุนี้ผมก็นับจากจากวันที่หว่านเมล็ดลงนะครับไม่ได้นับวันดำ เหมือน นาปังเหมือนนาคนอื่นเขานะครับ นี่ครับ นี่ก็ข้าวกขสิบห้าหมดเลยครับนี่ครับจากนี่ไปถึงถนนนู่นครับรถมอไซค์ผมอยู่นู่น นี่ครับสิบสี่ไร่หักหักบ่อแล้วเหลือสิบสามไร่ อันนี้ก็เป็น มะลิหนึ่งร้อยห้าครับนี่ครับของอีกเจ้าหนึ่ง นะครับข้างบนผมก็ปล่อยน้ำเหมือนกันปล่อยน้ำลงให้เขาเหมือนกัน นี่ครับปีนี้ก็เจ้านี้ก็งามจัดครับเนี่ยข้าวนี้ก็มีข้าวครับ อันนี้ก็เป็นเจ้านี้ก็เป็นข้าวเหนียวครับเนี่ยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่ไม่รู้กี่ไร่นี่เพราะมันมีแค่สองบิ้งนี้ นี่ครับ ข้างล่างเขากำลังทำฟาร์มหมูกันนะครับ แต่ถนนก็เละเลยครับ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณร้อยสิบเจ็ดวัน ร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดวันเนี่ยครับอันนี้ข้าวข้างล่างนี้ แต่ อายุน้อยกว่าข้างบน แต่ต้นข้าวสูงกว่านะครับ ใหญ่กว่างามกว่า นี่ครับ นี่เป็นข้าวข้างล่างนะครับ นี่ครับ ก็วันว่างๆก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ